มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ดันยอดขายรถครึ่งปีหลัง โตสวนทางโควิด สิบเก้า งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา แม้จะต้องเผชิญกับปัญหาของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ด้วยมาตรการป้องกันและคัดกรอง รวมถึงขั้นตอนปฏิบัติต่างๆ ในการเข้าชมงานที่รัดกุม และมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยดรสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมควบคุมโรค เข้าเยี่ยมชมภายในงาน ทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ จนมีผู้เข้าชมงานเป็นจำนวนถึง หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันสี่สิบหก คน ขณะที่ยอดจองในงานทะลุ สองหมื่น คัน ส่งผลให้ยอดขายรถในช่วงครึ่งปีหลัง มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น นายจาตุรนต์โกมลมิตร ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ในฐานะรองประธานจัดงาน บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เปิดเผยว่า สำหรับงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ในปีนี้ มียอดผู้เข้าชมงานอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันสี่สิบหก คน ซึ่งการที่มีผู้เข้าชมงานเป็นจำนวนมาก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการที่ดรสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมควบคุมโรค ได้เข้าเยี่ยมชมงาน และสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าชมงาน จนทำให้งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ได้รับการยอมรับว่าเป็นงานอีเวนต์ใหญ่ของประเทศที่มีมาตรการการเฝ้าระวังโรคติดต่อที่มีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ส่วนตัวเลขยอดจองรวมทุกค่ายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน แบ่งเป็นรถยนต์ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด คัน และรถจักรยานยนต์ สี่พันสี่ร้อยสิบ คัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับเป้าที่แต่ละบริษัทได้คาดการไว้ แม้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังคงระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลก สำหรับประเทศไทยเอง แม้จะไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศ แต่การประกาศมาตรการเฝ้าระวังของภาครัฐ ในช่วงที่ผ่านมาทำให้เศรษฐกิจของประเทศเกิดการชะลอตัว เนื่องมาจากรายได้ส่วนใหญ่ของประเทศมาจากการท่องเที่ยว รวมถึงการส่งออกสินค้า และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ไม่สามารถส่งออกได้ เมื่อรวมเข้ากับสภาวะของเศรษฐกิจที่บรรยากาศไม่เอื้อต่อการจับจ่ายของผู้บริโภค แม้ค่ายรถยนต์จะพยายามนำเสนอแคมเปญที่ดีภายในงาน แต่ผู้บริโภคก็ยังคงชะลอการตัดสินใจในการซื้อรถออกไป น่าจะสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น มีผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของผู้บริโภคในการตัดสินใจใช้เงินในสภาวะเช่นนี้ทั้งนี้หากดูจากตัวเลขยอดจองที่เกิดขึ้น น่าจะพอบ่งชี้ได้ว่าผู้บริโภคกลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีกำลังซื้อ และมีความต้องการซื้อรถจริง เพราะผู้บริโภคมีความเข้าใจ และเลือกซื้อรถที่เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของตัวเอง ซึ่งจากตัวเลขยอดจองรถภายในงาน ตลาดรถยนต์ในกลุ่มราคาตั้งแต่ หนึ่งล้านบาทขึ้นไปยังคงได้รับความสนใจจากผู้บริโภค เนื่องจากมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าด้วยศักยภาพของงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด และความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย จะส่งผลให้แนวโน้มของตลาดรถยนต์ในประเทศมีทิศทางที่ดีขึ้น และช่วยกระตุ้นตลาดรถยนต์ในช่วงครึ่งปีหลัง ให้มีตัวเลขการเติบโตเพิ่มขึ้นได้ เนื่องจากยอดจองที่เกิดขึ้นภายในงาน มีตัวเลขเกินกว่าที่แต่ละบริษัทได้ตั้งเป้าหมายไว้ ส่วนปริมาณยอดจองรถภายในงาน ยังอยู่ในระดับ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน แบรนด์รถยนต์ที่ทำยอดจองสูงสุดภายในงานได้แก่ อันดับ หนึ่ง โตโยต้า ยอดจองรวม สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คัน อันดับ สอง Mazda ยอดจองรวม สองพันสามร้อยหกสิบห้า คัน อันดับ สาม Honda ยอดจองรวม สองพันหนึ่ง คัน อันดับ สี่ Suzuki ยอดจองรวม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม คัน อันดับ ห้า Isuzu ยอดจองรวม หนึ่งพันห้าร้อยสิบ คัน อันดับ หก เอ็ม จี ยอดจองรวม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คัน อันดับ เจ็ด Mitsubishi ยอดจองรวม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คัน อันดับ แปด นิสสัน ยอดจองรวม เก้าร้อยห้าสิบสอง คัน อันดับ เก้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ยอดจองรวม แปดร้อยแปดสิบแปด คัน และอันดับที่ สิบ Ford ยอดจองรวม เจ็ดร้อยสี่สิบสอง คัน แบรนด์รถจักรยานยนต์ที่ทำยอดจองสูงสุดได้แก่ อันดับ หนึ่ง Honda ยอดจองรวม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า คัน อันดับ สอง Yamaha หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คัน อันดับ สาม Kawasaki ยอดจองรวม สี่ร้อยสี่สิบหก คัน อันดับ สี่ Royal Enfield ยอดจองรวม สามร้อยยี่สิบเอ็ด คัน และอันดับ ห้า Suzuki สองร้อยสาม คัน สำหรับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ Impact Challenger หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานี